เสิร์ฟครับอนุรักษ์ ขอข้ามมาก่อนครับโมฮัมหมัด อมรเทพ ไม่ได้แล้วครับเหมือนผู้ตัดสินจะ เทบล็อกได้ บอลเร็วอาซิเบกโยกมายังอยู่ครับ ผลักบอลลูกนี้ไม่ผ่านบล็อก เจอบล็อกใหญ่อีกแล้วยังเก็บได้ โมฮัมหมัดหนีไป เสิร์ฟครับอนุรักษ์ เอาไปแย่งกันรับอีก 15-8 ครับ อนุรักษ์ อันนี้บอลแรกได้ครับโมฮัมหมัด ตียัดลูกนี้เป็นคะแนนครับ อนุรักษ์เสิร์ฟ เอาบอลแรกไม่ดีเท่าไหร่ครับ แก้มา3 เมตรล้นข้ามสวนทันทีลงไปครับ บอลแรกห่างครับเจอรวบบล็อกแล้วนั่นแหละครับ ต้องพยายามโยกหนีแล้วกลายเป็นเหนียวไปเอง เสริมครับอนุรักษ์ อุตส่าห์ดึงเหลือเดียวแล้วแต่ว่ายัง เสริมครับ โมฮัมหมัดต้องขอข้ามมาก่อน อมรเทพแหมยัดให้ดูเห็น โอ้ยกลายเป็นลูกนี้โดนผิดเหลี่ยมไปอีกครับไม่เต็มมือ ไม่ทันครับ 15-11